สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2566 โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 3 กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for TU นะครับ โจทย์ให้หาค่าของผลคูณของ 4 พจน์นี้นะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่เนาะโอเคครับ ใครที่อยากลองทำก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันครับ โจทย์เนี่ยสังเกตเห็นว่ามันสามารถจับคู่กันได้แต่ละคู่นะครับ โดยจะใช้เรื่องผลต่างกำลังสองเข้ามาช่วยนะครับ ที่ว่าa คูณ b a บวก b คูณกับ a ลบ b ได้เป็น a กำลังสองลบกับ b กำลังสองครับ ดังนั้นผมจะจับคู่เพื่อให้มองเห็นภาพมากขึ้นนะครับ คู่นี้ผมจะรูปให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันสามารถจัดให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้นั่นเองนะครับ คู่ต่อมาคือคู่นี้นะครับ ผมจะรูปให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองก็คือ ตรงนี้จัดรูปให้อยู่ในรูปนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันจะสามารถจัดให้อยู่ในรูป อันนี้พจน์หน้านะครับ เป็น a นะครับ บวกกับ b ครับ คู่ต่อมาก็คือเป็น a ครับ บวกกับ b กับ a ลบกับ b ครับ โอเค ทีนี้เราก็ใช้เรื่องของผลต่างกำลังสองเข้ามาช่วยครับ ก็กระจายเข้าไปเนาะก็จะกลายเป็น2 square root 2บวก square root 7 17 ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ลบกับ square root 15กำลังสองครับ ส่วนคู่หลังครับก็จะกลายเป็น square root 15กำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือจะเป็น2 square root 2ลบ square root 17ทั้งหมดยกกำลังสองครับ ด้านหน้าเนี่ยใช้กระจายใช้เรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ออกมานะครับ ในพจน์นี้นะครับ ก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองก็คือ2 square root 2ทั้งหมดยกกำลังสองบวก2หน้าหลังครับ ก็คือจะเป็น2คูณ2 square root 2คูณกับ square root 17 บวกหลังกำลังสองก็คือจะเป็น บวก square root 17ยกกำลังสองครับ แล้วก็ลบกับ square root 15ยกกำลังสองของพจน์นี้นั่นเอง พจน์นี้ คู่ต่อมาครับ คู่นี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น square root 15กำลังสองครับ ลบ ตรงนี้ใช้กำลังสองผลสมบูรณ์กระจายออกมาเหมือนเดิมครับก็จะกลายเป็น2 square root 2ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ2คูณกับหน้าก็คือเป็น2 root 2ครับ คูณกับหลังก็คือเป็น square root 17แล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสองครับก็คือเป็น square root 17กำลังสองนั่นเองครับ ตรงนี้ผมจะค่อยๆลดทอนทีละตัวนะครับเพื่อจะได้แบบประหยัดบรรทัดขึ้นเนาะ2 square root 2ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมันก็คือเป็น square root 8กำลังสองครับก็คือเป็น8นั่นเองครับดังนั้นคนนี้ผมจะตัดให้เหลือ8พจน์นี้ครับ2 square root 2คูณกับ square root 7ก็คือเป็น2 square root 34นั่นเองครับคูณกับ2ตรงนี้เข้าไปอีกทีก็จะเป็น4 square root 34ครับ ผลนี้บวก10 square root 17กำลังสองครับก็คือเป็น17นั่นเองครับ ลบกับ square root 15ยกกำลังสองก็คือเป็น15นั่นเองครับ square root 15กำลังสองฝั่งนี้ก็เป็น15เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆกับฝั่งซ้ายเลยเนาะฝั่งขวาเนี่ยคู่นี้ก็จะกลายเป็น ในนี้ก็จะกลายเป็น8นะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นลบ4 root 34แล้วสุดท้ายก็คือเป็นบวก17ทีนี้ยุบพจน์ลงนิดนึงนะครับ8บวก17ลบ15กลายเป็น25ลบ15กลายเป็น10นะครับ แล้วก็บวกกับ4 root 34ครับ ต่อมาคู่ถัดมาครับคู่นี้ไอ้พจน์นี้นะครับ ยุบเหลือเป็น15ลบ8ครับ แล้วก็กระจายติดลบเข้าไปกับบวก17เหลือลบ17ครับจะกลายเป็น15ลบ8ลบ17จึงเหลือเป็น15ลบ25ครับก็จะกลายเป็นลบ10แล้วก็ ติดลบเจอกับลบ4 root 34ครับก็จะกลายเป็นบวก4 root 34นั่นเอง ก็เป็นเรื่องผลต่างกำลังสองเหมือนเดิมครับ ก็จะกลายเป็นb บวก a คูณกับลบ b บวก a ครับ ก็คือเป็น a ลบ b คูณ a บวก b นั่นแหละนะครับ ดังสุดท้ายก็จะยุบกลายเป็น4 รูท34ทั้งหมดยกกำลังสองครับ แล้วก็ลบกับ100กำลังสองเอ้ยลบกับ10กำลังสองครับ4รูท34กำลังสองก็จะกลายเป็น4คูณ4คูณ34เนาะ ก็จะกลายเป็น544ครับ แล้วก็ลบกับ10กำลังสองเป็น100ครับ คำตอบจึงเป็น444นะครับ ก็ข้อนี้เป็นอันเท่านี้นะครับคำตอบเป็น414วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ